มาเดี๋ยวไป ส่งมอบรถกันครับ ลูกค้ามาดูรถเมื่อวาน ใช้บัตรประชาชนใบเดียว วันนี้รับรถเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ นี่ Honda Jazz นะฮะ
คุณค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มารับรถแล้วแม่สวัสดีครับ แม่เชิญหน่อย
เออ
ไม่เป็นไร แม่เขิน
แม่เขินแม่เขินกล้อง
แม่เขินว่ะโอเคโอเค ไม่เป็นไร เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ชอบเลยค่ะ
น้องชื่ออะไรนะชื่ออะไร
มิค่ะมิ
น้องมิกน้องมิกเรียนอยู่
พยับค่ะ
พยับน้องมิกมาดูรถวันไหน
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ออกเลย
เมื่อวาน แล้วคุณแม่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อด้วย
ใช่ใช่
บัตรประชาชนใบเดียวซื้อรถเลย เป็นไงบ้างเข้ามา
ตอนแรกอ่ะหนูตั้งใจจะดูซิตี้แต่ว่าพอพี่เขาบอกว่ามีแจ๊สก็เลยลองมาดูดูแล้วชอบชอบชอบเพราะว่าอยากได้แจ๊สอยู่แล้วด้วย
ครับ ครับ ชอบเลย น้องมิกรู้จัก AK คาร์ได้ไง
เพราะว่าเพื่อนมาออกรถที่นี่ค่ะมาเคยมากับเพื่อนใช่มาที่นี่ด้วยใช่
อ๋อเพื่อนแนะนำมาด้วยแล้วน้องก็เลยเข้ามาดู เข้ามาดูแล้ว happy ไหม
happy ดีบริการดี
พี่ๆเขาบริการดีใช่ไหมครับ
ดีดีเลยค่ะ
แล้วรถสวยถูกใจ
สวยชอบ
เร็วทันใจไหม
เร็วมากตอนแรกหนูนึกว่าจะต้องรอแบบประมาณอีกอาทิตย์นึงหรืออะไรเงี้ยจะได้รถเมื่อวานก็เลยโทรกลับไปหาพี่เขาอีกทีว่าวันนี้ได้เลยใช่ไหมคะเขาบอกได้เลยเราก็ตกใจเหมือนกันว่าอ๋อได้เลยเหรอ
ครับ
เพราะว่าบริการเร็วมาก
แล้วก็พี่เอาเข้าศูนย์คือพี่เอาเข้าศูนย์อะไรเรียบร้อย
ค่ะ
โอนอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่เขาถ่ายให้ดูตลอดว่า
ถ่ายให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ว่าแบบไปกำลังทำอันนี้อยู่นะล้างให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลย แล้วก็ยินดีกับรถคันใหม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
น้องมิก มองกล้องหน่อย ถ้าสมมติว่า มีลูกค้ากำลังมองหารถสวยๆมีอะไรฝากบอกคนดูบ้าง
ก็แนะนำนะคะ AK คาค่ะรถสวยบริการดีค่ะแล้วก็ เออเหมือนบริการเป็นกันเองอะค่ะชอบแล้วก็รถคุณภาพดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หวังว่าจะได้ดูแลมิกอีกคันต่อไป้ต่อไปเลยนะ
ได เดี๋ยวแนะนำให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเฮงๆรวยๆโชคดีแม่ขอบคุณมากครับแม่แม่ไม่ยอมบอกกล้อง <laughs> ขอบคุณมากเลย
<laughs> แม่เขินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ พี่ได้ดูแลตอบนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ลูกค้ารับรถเยอะมาก ก็ช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็ปิดยอดกันเยอะเลย เดือนหน้าผมบอกเลย เดือนหน้าเดือนอะไรนะกรกฎา กรกฎาใครมองหารถสวยนะครับ ผมบอกเลยรถเข้าใหม่รวมๆ100กว่าคัน100กว่าคันจริง ๆ นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจมองหารถสวยนะ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ